Oh, where have I been? Stupid silence. You've been standing right there all along, even though it's been unspoken.
Hello, hello everyone. Hello, hello everyone. Hello, hello everyone. It's time to study English. วันชัยกุลสวัสดีครับ Hello students อ่าสวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับ วันนี้เราเปลี่ยนบรรยากาศมาอ่าบรรยากาศชายทุ่งนะครับอ่าบรรยากาศสดใสสดใสข้างโรงเรียนของพวกเรานี่เองนะครับอ่าสัปดาห์นี้นะครับพบกับ teacher สันในวิชาภาษาอังกฤษใช่ไหมลูกอ่าพร้อมที่จะเรียนหรือยังลูกอ่าถ้าพร้อมแล้วอ่าหยิบใบงานขึ้นมาเลย สัปดาห์ที่แล้วนะครับเออเราเรียนเรื่องเรื่องอะไรลูก เรียนเรื่องอะไรลูกจำได้ไหมอ่า teacher ทวนให้ก็คือสัปดาห์ที่แล้วเราเรียนเรื่อง that is อ่า that is ก็คือนั่นคือใช่ไหมลูกใช้กับคำนามที่มีหนึ่งอย่างใช่ไหมอย่างเช่น that is อ่าที่อยู่ห่างตัวเราออกไปใช่ไหมครับ คือปากกา นั่นคือแก้วน้ำอะไรต่างๆ ที่อยู่ห่างตัวเราอ่าคราวนี้ใบงานของพวกเราวันนี้นะครับ ประจำวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ มีหน้าตาแบบนี้ลูกหยิบขึ้นมาอ่าก่อนที่จะทำใบงานทุกครั้งนะครับ Don't forget write your name อ่าเขียนชื่อของพวกเราลงไปในแผนงานของพวกเราเลยก็เป็นไงลูก เขียนชั้นนะครับ อนุบาลอะไรเอ่ยนะครับ เขียนลงไป และก็มาดูคำสั่งคำสั่งของกิจกรรมวันนี้นะครับ ให้นักเรียนสังเกตภาพอ่านประโยคตาม teacher นะลูก แล้วก็เขียนตามเส้นรอยประให้สวยงาม และเติมคำลงในเส้นบรรทัดให้เป็นประโยคที่สมบูรณ์อ่า Look at the picture ดูรูปภาพ ในรูปภาพเป็นเด็กผู้ชายลูกอ่าเด็กผู้ชายเขาพูดว่าอะไรลูกมาพูดตาม teacher นะอ่าเห็นไหมครับอ่า this อ่าพูดตาม teacher ลูก this อ่า this แปลว่าเหล่านี้นะครับ เหล่านี้นะครับอ่าเหล่านี้ก็คือเหล่านี้แสดงว่าคำนามต้องมีมากกว่ามากกว่าหนึ่งใช่ไหมลูกอ่าต้องมีสอง สามถึงเราเรียกหนึ่งว่าเหล่านี้อ่าสิ่งต่างๆเหล่านี้อ่าก็คือ this นะครับอ่าเมื่อพูดเสร็จปุ๊บนะครับให้เขียนตามรอยประนะครับอ่าเอาสะกดยังไงเขียนเขียนตาม teacher อะไรเอาสะกดตาม teacher ก่อนนะครับ T H E S E อ่านว่า this this อ่าออกเสียงให้ถูกต้องนะลูก แปลว่าเหล่านี้นะครับอ่ามาดูประโยคที่หนึ่งนะครับอ่าประโยคที่หนึ่งในแบบฝึกหัดอ่าทำไปพร้อมกันเลยลูก ใครที่ฟัง teacher อธิบายก็จะทำแบบฝึกหัดของ teacher ได้อ่าในรูปนี้นะครับมีปากกากี่แท่งลูก ปากกากี่แท่งลูก ปากกาดินสอเนี่ยอ่ามีกี่แท่งลูกอ่าปากกาลูก ปากกากี่แท่งสามแท่งใช่ไหมครับ รูปปากกาสามแท่งอ่ามาดูประโยคนะครับในรูปแบบประโยคอ่านตาม teacher ก่อนแล้วค่อย เดี๋ยว teacher จะแปลให้ฟังแล้วก็ให้ค่อยอ่าค่อยทำทีละข้อนะครับ เอามือชี้ไปด้วยอ่าจะได้อ่านจะได้รู้ว่าตัวนี้อ่านว่ายังไง พร้อมกันนะลูก These are my pens. อ่าออกเสียงให้ถูกต้องนะครับ เอาอีกรอบ These are my pens. อ่าแปลเป็นภาษาไทยก็คืออ่าสิ่งอ่าคือสิ่งต่างๆ เหล่านี้นะครับก็คือปากกานะครับอ่าคือปากกาปากกากี่ด้ามลูกเพราะฉะนั้น this ใช้กับคำนามที่มีมากกว่า หนึ่ง ใช่ไหมลูกอ่า this คืออ่า these are my pens อ่ามันคือปากกานะครับอ่าสิ่งเหล่านี้เหล่านี้สิ่งเหล่านี้คือปากกานะครับ มาดูในรูปที่สองนะลูกอ่ามีมีไก่กี่ตัวลูกแม่ไก่กี่ตัวสองตัวแม่ไก่ภาษาอังกฤษว่าไงนะ เราท่องคำศัพท์แล้ว ก็คือ hen ใช่ไหมลูก hen ซึ่งแปลว่าแม่ไก่อ่าในรูปอ่าที่สองนะครับในข้อที่สองอ่ามาอ่านตาม teacher These are my hens. อ่า These are my hens. อ่าสิ่งเหล่านี้ก็คือแม่ไก่นะครับอ่าสิ่งเหล่านี้คือแม่ไก่อ่าเขียนตามรอยประให้เสร็จสมบูรณ์ให้สวยงามนะครับ คราวนี้มาดูนะครับข้อ สาม จะเพิ่มความยากขึ้นมานิดนึงอ่าอ่าในรูปแบบประโยคนะครับ เขาบอกว่าให้เติมอ่าคำในช่องว่าง พยัญชนะที่หายไปคือตัวอะไรลูก ตัวอะไรเอ่ย ตัวแรกมีตัว H อ่าขออภัยลูก มีตัว T ตัว H แล้วตัวอะไรที่หายไปลูกมี สาม ตัว สาม ตัวพยัญชนะ สาม ตัว ก็คือตัว E อ่าเราก็เอาตัว E มาเติมในช่องแรก ตัวที่ สอง ก็คือตัว S ใช่ไหมลูกเอาก็เอาตัว S มาเติมในช่องแรกนะครับ แล้วก็เอาตัว E มาเติมก็จะได้คำว่า these แปลว่าเหล่านี้นะครับ สิ่งเหล่านี้นะครับอ่าคราวนี้จะได้ประโยคที่เต็มๆนะครับ เมื่อเราเติมสมบูรณ์นะครับ ก็จะได้ประโยคอ่าที่สมบูรณ์นะครับ อ่านตาม teacher These are my boxes.
อ่าอีกรอบลูก These are my boxes อ่าก็คืออ่าสิ่งเหล่านี้ก็คือกล่องนะครับอ่าสิ่งเหล่านี้ก็คือกล่องนั่นเองนะครับ และก็สุดท้ายในโลกสุดท้ายง่าย ๆนะครับ เพราะฉะนั้นเขาเว้นช่องว่างไว้กี่ซอกไอ้กี่กี่เส้นลูกกี่ช่องว่างหนึ่งสองสามสี่ห้าพยัญชนะ เพราะฉะนั้นเราต้องใช้พยัญชนะ ห้า ตัวใช่ไหมลูก มีตัวอะไรบ้างลูกอ่าดินสอมาแล้วก็ขีดลงไปลูกตัว T ในช่องแรกอ่าเส้นแรกลูก ช่องที่สองตัว H อ่าใครทำตาม teacher ก็อาจจะทำถูกต้องนะครับ ช่องที่ สาม ตัว E ช่องที่ สี่ ตัว S และช่องที่ ห้า ตัว E ก็จะได้คำว่า this อ่าคราวนี้เรามาอ่านประโยคอ่าเต็มๆพร้อมกันนะครับ อ่านตาม teacher These are my dogs อ่าอีกรอบลูก These are my dogs อ่าก็จะแปลว่าอ่าสิ่งเหล่านี้นะก็คือสุนัขนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นอ่าไปทำให้สวยงามแล้วก็ don't forget color your picture อ่าระบายรูปภาพให้สวยงามนะครับ ให้สำเร็จให้เสร็จสมบูรณ์นะครับ แล้วก็เก็บไว้ส่ง teacher นะครับ ในวันเปิดเรียนนะครับสำหรับ teacher ในก่อนจะจบคลิปนะครับ ก็มีบทเพลงเหมือนเดิม เพลงอะไรเอ่ยวันนี้ท่องศัพท์คำพ้องรายการวันนี้เนาะอ่าเดี๋ยวจะจำไม่ได้ศัพท์คำพ้องซันบุตรชายเสือ tiger พร้อมกัน สันวุฒชัยขายเซลเฮลบอกออกเอาข้าแม่วัว หัวเห็น get ได้รับ จับ catch mat เสือ เสือ tiger โอเคมันมามันมาอีกเพลงหนึ่งลูก Johnny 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 yes Papa Eating sugar no Papa Telling lie no Papa Open your mouth ฮ่าฮ่าฮ่าโอเคสำหรับวันนี้teacher ขอกล่าวคำว่า Goodbye students สวัสดีครับ